โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTWCH นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนปั๊มวิว TikTok นะครับผมก็อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับผมทำการกดเข้ามาในแอป TikTok ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อคุณผู้ชมกดเข้ามาที่แอป TikTok แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมกดคำว่าฉันนะครับ โอเคนะครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับ ก็คือผมปั๊มไว้ทั้งหมด สอง คลิปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด วิวกับ หนึ่งพันสามสิบสาม วิวนะครับ คลิปต่อไปที่ผมจะปั๊มนะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับผม ก็ผมจะปิดเสียงไว้นะครับ ก็พอเราเข้ามาในคลิปของเราแล้วนะครับ ให้กด สาม จุดครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ กดที่คัดลอกลิงก์นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมกดเข้าไปที่ Google เลยครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาที่ Google นะครับผมให้เรานะครับ พิมพ์ตามผมเลยนะครับว่า Z F O Y นะครับ หลังจากนั้นก็กดค้นหาได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาหารูปตรงนี้นะครับ ที่มีคนกดไลค์นะครับ แล้วก็คำว่า C C f o หรือ Z f o นะครับผม ก็ถ้าใครที่พิมพ์ไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็แบบว่าใครที่อะไรไม่ทันเนาะพอเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผม ให้มันเราพิมพ์ตามภาพที่เราเห็นนะครับ ก็ของผมจะเป็นวิวนะครับผมตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดติ๊กถูกนะครับผม ก็เว็บนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ระบบที่จะใช้ได้ก็คือ ปั๊มใจในเม้นต์นะครับ ก็คือแบบมันจะกดใจให้เม้นต์ของเรานะครับ หรือเม้นต์ของคนอื่นนะครับจำนวน สามสิบ นะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ปั๊มวิวนะครับ ของวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนปั๊มวิวนะ ก็กดเข้าไปที่วิว หลังจากนั้นให้เรานำลิงก์ TikTok นะครับ ที่เราคัดลอกมาเนี่ยใส่เข้าไป หลังจากนั้นให้เรากด search นะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับผม ซึ่งอันนี้มันหนึ่งวิว เราก็กดเข้าไปนะครับผม มันก็จะกด มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ กลับไปที่ TikTok นะครับ กลับไปที่แอป TikTok นะครับ แล้วเราก็แค่รอยอดวิวขึ้นนะครับ เราก็จะไปทำอะไรก่อนก็ได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับผม นี่นะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน หนึ่งพันหนึ่ง วิวนะครับ ก็เว็บนี้จะสามารถปั๊มได้เนี่ย หนึ่งพัน วิวเลยต่อหนึ่งคลิปนะครับ วันหนึ่งก็จะปั๊มได้ประมาณสองคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ